IRC ครบรอบ 55 ปีในประเทศไทย เดินหน้าสู่อนาคตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Driving Sustainability เปิดตัวยาง IZ-Radial ประสิทธิภาพระดับสนามแข่ง บริษัท อีโนเว รับเบอร์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน หรือ IRC ผู้ผลิตยางชั้นนำจากความร่วมมือระหว่างทุนไทยและทุนญี่ปุ่น ฉลองวาระครบรอบ 55 ปี แห่งการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Driving Sustainability ตอกย้ำบทบาทการเป็นผู้ผลิตยางที่เน้นความยั่งยืน ผ่านการบริหารจัดการโดยผู้บริหารจากทั้งสองฝั่งที่ทำงานร่วมกันอย่างเหนียวแน่นตลอดกว่า 5 ทศวรรษ โดยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ IRC IZ-Radial ยางเรเดียลสำหรับบิ๊กสกูตเตอร์ขนาด 300-350 ซีซี ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีระดับสนามแข่ง โดยโครงสร้างเรเดียลพร้อมกับวัสดุโพลีอารามิด ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับเสื้อเกราะกันกระสุน
ครบรอบ 55 ปีนี้นะครับของทาง IRC เนี่ยทาง IRC มีกิจกรรมที่สำคัญโดยหลักเลยครับคือการมอบนะครับหมวกกันน็อกนะครับ 55,000 ใบนะครับสู่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านนะครับผมถือว่าเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวมอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีการเปิดตัวนะครับยางรถจักรยานยนต์นะครับ RSC 001 ซึ่งเป็นยาง Structure Radial นะครับรุ่นแรกของประเทศไทยสำหรับ Big Scooter 350cc นะครับผมเจตนารมณ์ของทาง IRC นะครับก็ทาง IRC เนี่ย จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็จะสร้างโมเดลใหม่ๆมาตอบโจทย์ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือ ทั่วโลกก็ตามนะครับผม
ก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะเรารู้สึกต้องขอบคุณทางบริษัท ทาง IRC ด้วยที่ได้ให้ผมได้มาใช้ประสบการณ์ตรงนี้ก็คือในเรื่องของในสนามแข่งด้วยกับบนท้องถนนที่เราจะคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักก็ได้มาทดสอบในตัวเรื่องของ RSC 001 ตัวนี้ครับ Radial ในยางตัวใหม่ที่จะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนเนี่ยได้ ใช้ยางที่ เหมาะกับทุกสภาพสนามหมายถึงว่าสภาพทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะพื้นเปียกถนนแห้งหรือว่าในสนามแข่งเองที่เราได้ไปทดสอบมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจกับยางตัวนี้ว่าจะเป็นเกรดพรีเมียมที่ลูกค้าทุกคนน่าจะต้องซื้อมาใช้นะครับต้องบอกเลยว่าที่ทดสอบมาแล้วเนี่ยมันเหมาะกับทุกสภาพสนามจริงๆครับผม
สำหรับยางตัวนี้ครับเราคาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะกระจายสินค้าให้ไปทั่วประเทศให้ได้นะครับผมครับ
คือในมุมของผมที่ผมเอาไปทดลองใช้นะครับกับยางทั่วไปดีกว่ากับคือเกรดยางที่ผมรู้สึกในเรื่องของ compound มากกว่าที่ อย่างยางทั่วไปกับยางในสนามเนี่ยเวลาผมขี่เนี่ยอย่างทั่วไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกอยู่แล้วว่าเวลา grip ต่างๆเวลาไปเจอสนามเปียกหรือแม้กระทั่งเวลาเราต้องเบรกหนักๆแบบเนี้ยซึ่งผมได้มาลองกับยางเส้นเนี้ยมันค่อนข้างครอบคลุมนะครับหมายถึงเรื่องของการใช้เบรกหรือแม้กระทั่งเวลาถนนเปียกเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่ามันยังมี grip อยู่ แล้วก็จังหวะที่ อย่างสนามช้างที่ผมไปขี่มาอย่างโค้ง4เนี่ยมันเป็นโค้งที่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงก็ใช้ Forza ตัวนี้ได้ลองใช้คันเร่งความเร็วดูเนี่ย140 150คือยางยังค่อนข้างนิ่งอยู่ มันก็บ่งบอกว่ายางตัวนี้มันอยู่ในความเร็วสูงๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีแล้วก็จุดเบรกก็สามารถใช้ได้ดี ก็หมายถึงว่าเรื่องของประสิทธิภาพเนื้อยางที่รู้สึกแตกต่างนะครับแล้วก็เรื่องของ compound ด้วยแล้วก็เรื่องของ ลายดอกยางที่เหมือนออกแบบมาได้ทั้งสนามแห้งและเปียกตรงนี้มากกว่า compound ที่เป็น soft กับ medium ที่มันมารวมกันทำให้รู้สึกว่าให้เรารู้สึกถึง grip ยางเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ
IRC นะครับก็อยู่ร่วมกับคนไทยมากว่า 55 ปีนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุน IRC มาตลอดเวลานะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับ ทางเราก็จะอย่างที่บอกก็คือ พัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับ เพื่อ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ มานะครับ เพื่อ เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านตลอดเวลาครับผมยังไงต้องขอบคุณมากครับ
Meta8News ครบสดทุกข่าว